ที่มันแคบนะครับ เนี่ยมันมีที่ แค่นี้เอง ผมอยู่ตรงนี้ <laughs> มันอันตรายนิดหน่อย เปิดผ้าอบพบอะไร โอ้โห มดเต็มเลย สวัสดีครับ สารพัดจัดมาทำนะครับ วันนี้ จัดอีกแล้วนะครับ ปั๊มน้ำเสียนะครับ เป็นของเพื่อนบ้านครับ บ้านติดกัน มันอยู่บนที่สูงนะครับ เพื่อนบ้านครับตัวใหญ่ ขึ้นไม่ได้ ผมก็เลยไปดูให้ ผมตัวเล็กนะครับ เพราะที่ค่อนข้างแคบหน่อย ปั๊มไม่ทำงานเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไร ปั๊มน้ำไม่ทำงานนะครับ เป็นปั๊มอัตโนมัตินะครับ ทำงานอยู่เฉยๆก็เงียบไปเลยนะครับ อันนี้สถานที่มันแคบนะครับ เนี่ยมันมีที่ แค่นี้เอง ผมอยู่ตรงนี้ <laughs> มันอันตรายนิดหน่อย สงสัยนะครับตัวนี้ก็สงสัยตัว pressure switch ตัวนี้จะมีปัญหานะครับ ผมคลายออกมาดูแล้วเมื่อกี้ เปิดผ้าอบพบอะไร โอ้โห มดเต็มเลย เอาง่ายๆเดี๋ยวผมจะลองต่อตรงดูก่อนนะครับ ว่าปั๊มมันทำงานหรือเปล่า ชักปลั๊กก่อน อันแรก แล้วก็เอาแปรงปัดดูก่อน
อืม
จริงๆมันมีวิธีลองหลายวิธีนะ แต่ว่า เอาปัดมดออกก่อน
อืม
เดี๋ยวค่อยมาลองกัน
เยอะมากเลยเหรอ
ก็
อืม
หลายพันตัวอยู่มั้ง ไม่ถึง30 ล้านตัวหรอก
<laughs> 10 ล้านตัว ไม่ไหวแปลก
โอเคเอาเสียบปลั๊ก ไหนวะเนี่ย
ๆอืมอืม
นี่เหรอ นี่เหรอ อ้าวไปปลั๊กหลวมนี่หว่า
เหรอ อันนี้คือต่อตรงเหรอ
ไปเปิดน้ำหน่อยอาจารย์ เดี๋ยวลองเปิดน้ำดูนะครับ มดมันเข้าไปขวางจนกระทั่งไฟฟ้ามันไม่ผ่านในตัว สวิตช์เนี่ย เปิดแล้วเหรอ ผมต่อตรง ผมลองเอาครีมต่อตรงนะ ปึ๊บ นี่ไง ทำงานแล้วใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวต้องทำความสะอาดหน้าคอนแทคมันน่ะ โอเค รู้แล้ว ชักปลั๊กก่อน เดี๋ยวทำความสะอาดหน้าคอนแทคก่อน ให้ปั๊มทำงานเพื่ออัดแรงดันให้ได้ที่ pressure switch ต้องอัดแรงดันให้ pressure switch มันตัดนะครับ หน้าสัมผัสของสวิตช์มันจะได้จากออกจากกันนะครับ แล้วเราจะได้ทำความสะอาด เปิด โอเค ผมมาชักปลั๊กก่อน โอเค ชักปลั๊กแล้วปลอดภัยแล้ว ต้องเอาอะไรวะกระดาษทรายอะพี่ ของบ้านเขาแจ้งไว้ว่าครั้งแรกนะครับ มันมีอาการน้ำไม่สม่ำเสมอนะครับพืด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  เหมือนรถมอเตอร์ไซค์เบิ้ลเครื่องอ่ะคือเรื่องก็คือว่ามดมันเข้าไปคาในนี้เนี่ย ใกล้ๆเนี่ยนะฮะ เนี่ยแล้วไฟฟ้ามันเดินไม่ได้มันอาร์คจนดำปิดปีเนี่ย มันจะเป็นไอ้คราบฟิล์มบางๆไปกันอยู่อะ เนี่ยอันนี้มุมมันแคบถ่ายทำไม่สะดวกโอเคเดี๋ยวทำความสะอาดก่อน
ตัดเลยก็ได้ทำข้างล่างแล้วจะได้สวิตช์ง่ายเขาบอกเดี๋ยวบอยมันจะดูให้เบื้องต้นก่อนเผื่อไม่ต้องตัด
นี่ขัดก่อนขัดไปพอ เรา แรงดันมันได้ที่แล้วสวิตช์มันตัดแล้วเราก็เอากระดาษทรายนะครับผมใช้กระดาษทรายนะครับเข้าไปขัดตรงหน้าสัมผัสนะครับมันจะมีอยู่สองหน้าสัมผัสดูในภาพเอาเลยก็ทำความสะอาดให้เศษมดที่ตายอ่ะ ที่มันขวางทางเดินของไฟฟ้า ออกไปให้หมดให้สะอาด แล้วก็สวิตช์จะได้กลับมาทำงานได้ปกตินะครับไฟฟ้าก็สามารถที่จะ ข้ามผ่านไปเข้าปั๊มได้ ปั๊มจะได้ทำงานปกตินะครับผม ก็สรุปนะครับหลังจากที่เราทำความสะอาด pressure switch ไปเรียบร้อยแล้วก็ปั๊มน้ำก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ พอดีรีบถ่าย รีบทำนะครับมัน ฝนจะมา หรืออะไรก็ไม่รู้ผมไม่ทันสังเกตแต่ว่าผมหยุดถ่ายเร็วไปหน่อย ก็เลยมานั่งสรุปให้ฟังว่า ใช้งานได้แล้วปกติ ก็มดมันเข้าไปนะครับมันจะเข้าไปตรงใต้สายไฟตรง pressure switch มันจะมีช่องสายไฟเข้าไปนะครับได้จัดการเอาถุงสวมแล้วก็เอาเทป พันบริเวณข้างล่างไว้นะครับเพื่อกันมด กันได้ประมาณหนึ่งนะครับถ้าเขาจะเข้าจริงๆมดเข้าเก่งนะครับกัดได้เข้าหมดแหละถุงกับข้าวอะไรมัดไว้ดีๆยังเข้าได้เลยท้ายนี้นะครับเรามาพูดถึง pressure switch กันหน่อยนะครับ pressure switch ก็คือสวิตช์ที่ตัดการทำงานของปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับตัวนี้แหละสำคัญทำให้ปั๊มทำงานอัตโนมัติได้คือ หลังจากที่เขาปั๊มไปเนี่ยแรงดันเขาดันได้ที่ปุ๊บเขาก็ตัดเวลาเปิดน้ำใช้เนี่ยแรงดันในระบบก็จะลดลงนะครับพอลดลงได้ที่ตามที่ pressure switch เขากำหนดไว้อะสวิตช์ก็จะเปิดการทำงานปึ๊กให้ไฟฟ้าเข้าไปในปั๊มน้ำปั๊มน้ำก็ทำงานนะครับของแต่ละรุ่นของแต่ละยี่ห้อไม่เท่ากันนะครับ แต่จะประมาณใกล้ๆกันนะครับ ผมไปอ่านมาก็เอายี่ห้อดังๆเลยแล้วกันมีมิตซู บิชิ กับฮิตาชินะครับของฮิตาชิเนี่ยเรามาบอกหน่วยกันหน่วยในการทำงานเนี่ยเขาใช้หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับเขาจะเขียนว่า kg ทับ cm กำลังสองเอาซะหน่อย ก็หมายความว่าแรงกดเนี่ย ในพื้นที่1ตารางเซนติเมตรเนี่ยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรกี่กิโลกรัม 1.4 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรใน พื้นที่1ตารางเซนเล็กๆนะครับ ก็มีแรงกดอยู่ประมาณกิโลกว่าๆประมาณนี้ อ่ะเรามาเริ่มใหม่ ของฮิตาชินะครับปั๊มขนาด100ถึง150วัตต์เนี่ย แรงดันที่เปิดการทำงานของเขาอ่ะเป็น 1.4 นะครับแล้วก็ปิดการทำงานที่ 1.8 ทั้งหมดใช้หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ รุ่น 200 วัตต์เปิดการทำงานที่ 2 แล้วก็ปิดการทำงานที่ 2.6 รุ่น 250ถึง400 วัตต์เปิดการทำงานที่ 2.2 ปิดการทำงานที่ 2.8 กิโลกรัมต่อเซนติเมตรนี่คือหน่วยแรงดันนะครับต่อไปเป็นของมิตซูนะครับ ใกล้ๆกันครับผิดกันนิดหน่อยของมิตซูก็ถ้าเป็นปั๊ม100/150 วัตต์เนี่ยเปิดอยู่ที่ 1.3 ปิดอยู่ที่ 1.9 ออกไปเร็วๆเลยนะครับ200ถึง300 วัตต์เปิดที่ 2.1 ปิดอยู่ที่ 2.8 350ถึง400 วัตต์เปิดอยู่ที่ 2.4 ปิดอยู่ที่ 2.8 นะครับก็ประมาณนี้นะครับการทำงานก็เวลาเราไปซื้อเนี่ยก็ดูไอ้ตรงเนี้ยเป็นหลักถ้ามันไม่มีตรงๆก็เอาที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับไม่ควรซื้อมาห่างกันมากนะครับเวลาเอามาใส่เนี่ยปั๊มของเรามันบางทีใช้สมมติเราใช้100/150เนี่ยมันปิดที่ 1.8 อย่างเงี้ยสมมติของฮิตาชินะปิดที่ 1.8 ถ้าเราไปซื้อรุ่น 2.8 มาเอามาใส่แล้วปั๊มเรามันไม่ตัดเพราะอะไรครับบางทีปั๊มเราวัตต์น้อยอาจจะดันไม่ถึงก็ได้นะครับแรงดันของปั๊ม ของเราอาจจะดันไม่ถึงมันก็ไม่ตัดสักทีมันก็ปั๊มอยู่นั่นแหละ มันก็มีผลเพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อ pressure switch เนี่ยถ้าเกิด pressure switch ของเราเสียเนี่ย ก็ต้องดูแรงดัน ให้ตรงกับของเก่านะครับให้ตรงที่สุดหรือถ้าไม่มีก็ต้องเอาใกล้เคียงที่สุดก็ประมาณนี้โอเคก็คลิปนี้ก็มี ฝากไว้เท่านี้นะครับก็สงสัยอะไรกันก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับก็ไม่ใช่ช่างประปาโดยตรงนะครับก็เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมจบอิเล็กทรอนิกส์มาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมนะครับก็คอมเมนต์ถามกันมาได้เดี๋ยวจะหา <laughs> คำตอบให้นะครับเรื่องปั๊มน้ำมันอันนี้ไปทำพอดีมันเป็นเกี่ยวกับไฟฟ้าเนาะเกี่ยวไฟฟ้าเพราะว่าเป็นไอตัว มดเข้าไปใน pressure switch ก็เลยเอามาเล่าแบ่งประสบการณ์ให้ฟังนะครับก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจ กับช่องสารพัดจัดมาทำด้วยนะครับกับ เด็กตัวเล็กๆคนนี้นะครับสวัสดีครับ